ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีงานประเพณีชักพระจังหวัดสุราษฎร์ธานีไหว้พระร้อยวัดรับน้ำมนต์ร้อยขันมหัศจรรย์วันเดียว ตื่นตาตื่นใจไปกับขบวนแห่เรือพนมพระทางบกอันวิจิตรการตากว่า 109 ลำ ในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ซึ่งตรงกับวันที่ 18 ตุลาคมนี้ เรือพนมพระแต่ละลำถูกตกแต่งอย่างประณีตงดงามด้วยฝีมือเชิงช่างของพระสงฆ์และชาวบ้านในชุมชน อันแสดงออกถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อมายาวนานกว่า 200 ปี ในการแห่เรือพนมพระมาจากความเชื่อว่าครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดา เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์พุทธศาสนิกชนจึงมารอรับเสด็จแล้วอัญเชิญพระพุทธเจ้าขึ้นประทับบนบุษบกแห่ไปรอบเมืองเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ซึ่งในงานประเพณีชักพระจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีการประกวดแข่งขันเรือพนมพระ แต่ละวัดจึงตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือและเรือทุกลำได้ถูกนำมาจอดให้เราได้มาทำบุญและชมความงดงามกันจนถึง 22 ตุลาคมนี้ เป็นอีกหนึ่งงานประเพณีที่น่าสนใจกดบันทึกแล้วตามมาเที่ยวกัน